เรียกได้ว่านี่คืออีกภาพจำสำหรับนักท่องเที่ยวและชาวเมืองนิวยอร์กนะคะ ว่ายังไงยังไงก็ต้องเคยได้เห็นคาวบอยหนุ่มกล้ามโต ในชุดเกือบเปลือยค่ะ มีเพียงหมวกปีกกว้างแล้วก็รองเท้าบูทแล้วก็กางเกงในปกปิดร่างกาย ซึ่งเขาจะออกมาเล่นกีตาร์ร้องเพลงแล้วก็ส่งยิ้มเพื่อตกนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปมา แล้วก็สินน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าเขากลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่คนนึกถึงคู่กับย่านไทม์สแควร์มากว่า สอง ทศวรรษด้วยกัน โดย The Naked Cowboy เพิ่งเปิดการแสดงรอบพิเศษค่ะที่ Rise เอ็น วาย พิพิธภัณฑ์ด้านวัฒนธรรมป๊อปของนิวยอร์กด้วย
Focus, concentration, every single day, it's the same thing.
คาวบอย เปลือยหรือว่า The Naked Cowboy ค่ะมีชื่อจริงว่าโรเบิร์ต
I'm writing down what I'm gonna do. I'm
เบิร์ก ซึ่งเขามาปรากฏตัวที่ย่านไทม์สแควร์ทุกวันตั้งแต่เดือนกันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบันค่ะ ซึ่งเบิร์กนะคะอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีเข้าไปแล้ว ก็ยังอวดว่าคนที่รู้จักเขาบอกว่าหน้าตาเขาไม่เปลี่ยนไปเลย มีเพียงน้ำหนักตัวที่ลดลงไป สิบเก้า ปอนด์หรือว่าราว แปด กิโลกรัมเท่านั้น ซึ่งเขาก็บอกว่าสังขารอาจจะร่วงโรยไปบ้าง แต่ก็ยังดูแลตัวเองเป็นอย่างดีค่ะ แต่เห็นแบบนี้หนึ่งในวีรกรรมของ The Naked Cowboy คือการลงเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนิวยอร์กนะคะ
I am not a Republican.
ปี สองพันเก้า
I am not a Democrat.
แล้วก็เคยถึงขนาดลง ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐใน
I am an American.
ปีสองพันสิบสอง
And it is my goal and intention
ตอนนั้นกล้ามากแข่ง กับบารักโอบามาด้วยนะคะ
to lead the Tea Party to the office of the presidency.